สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราโชคดีมากเลยที่ทางด็อกเตอร์เนี่ยให้เป็นสปอนเซอร์ในการสนับสนุนกล้องแล้วก็ลุงอย่างฉันเนี่ยก็สนับสนุนไก่หนึ่งร้อยตัวให้กับช่อง Bunny and Shygal Eat Traveling and จุมิจิมิใช่ไหม
อ่าใช่เลยค่ะ
ใช่ใช่ช่องเราเจ๋งไหมลุงถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มจับเวลาได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ถ้าทุกคนกดแล้วงั้นเริ่มกันเลย
เริ่มเลยกินยำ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 
กินยำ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 
ใครกินจุใครกินจุใครกินจุเยอะสุดชนะ
เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ ชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
เอ มุมนี้ดีไหมนะ หรือจะมุมนั้นดี มุมไหนดีนะ มุมนี้ดีหรือเปล่า เอ๊ะ ต้องมุมไหนกันน่ะ มุมนี้ เอ๊ะ มุมนี้ โอ้เช็คว่ามุมนี้แหละได้เลย ถ่าย กดถ่าย เฮ้ย มุมนี้แหละ อ่ากำลังดีเลย perfect นี่ perfect สุดๆ นี่มัน perfect shot นี่ทุกคน ชายเกิลน่ะกำลังจะเป็นผู้กำกับหนังแหละ <laughs> พอดีว่าที่โรงเรียนนะคุณครูให้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาหนึ่งคลิป คลิปอะไรก็ได้เลย แล้วชายเกิลน่ะก็ได้รับบทเป็นตากล้อง ก็เลยต้องมาหา location สถานที่น่ะว่าแบบมุมไหนสวยมุมไหนดีเหมาะกับการถ่ายวิดีโอ นี่นี่นี่แบบนี้เลยก็เลยมีกล้องส่วนตัวมา ซึ่งนักแสดงของชายเกิลก็ไม่ต้องสืบหรอกนะว่าเป็นใคร ชายเกิลน่ะมีนักแสดงแล้วคนคนนั้นก็คือ บันนี่นั่นเอง เพราะว่าชายเกิลกับบันนี่อยู่กลุ่มเดียวกัน <laughs> งั้นเดี๋ยวชายเกิลว่าชายเกิลขอหา location ในการถ่ายคลิปคลิปนี้ก่อนนะ คุณครูให้ทำคลิปแค่ สองถึงสาม นาทีนะแต่ว่าต้องไปหา location ด่วนๆเลย มุมไหนดี มุมไหนสวย มุมนี้ดีหรือเปล่า มุมนี้ โอเค ถ่ายเก็บไว้ก่อนจะได้รู้ว่าต้อง มาถ่ายตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้น โอเค โอเค perfect เอ๊ะแถวนี้ด้วยก็ดีนะ โอเค สวยงาม perfect โอ้ฉันก็จะต้องเป็นผู้กำกับหนังชื่อดังก้องโลกแน่ๆเลยทุกคน
อะเดเดเดแอบได้ยินแอบได้ยิน เท่านี้ฉันก็รู้เรื่องทั้งหมดของชายเกิลกับบันนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะเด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 มาคุยใกล้ๆดีกว่า นี่ทุกคน คราวนี้นะฉันก็รู้เรื่องทั้งหมดที่จะสามารถจัดการบันนี่กับชายเกิลได้อย่างหลักแหลมและแยบยลมากที่สุดแล้วไม่อยากจะโม้อะนะ อืมเออเออขอโทษขอโทษขอโทษเห็นหัวล้านของฉันเนี่ยไม่มีอะไรมากนะฉันคิดเยอะเกินไปนะ ขอโทษกลับบ้านดีกว่าไปคิดแผนจัดการบันนี่ชายเกิล
<sighs> ทุกคนชิก็เก็บมุมภาพหมดแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมไปเรียกตัวนักแสดงมาถ่ายแล้วแหละ <laughs> บันนี่จะเป็นนักแสดงบันนี่น่าจะชอบ เฮ้
เสียงอะไรนะ
พร้อมแล้วพร้อม
เสียงอะไรเนี่ย
แล้ว มาแล้วมาแล้วบันนี่
อะเดเดฉันก็จะต้องการอะไร นี่ถ่ายฉันก็ก่อนเลยได้เปรียบ <laughs> ฮ่าฮ่า
เอาก็งานกลุ่มยังไงเล่า
อะชะชะ นี่งานกลุ่มเอ๊บันนี่ถ่ายก่อนได้เปรียบโชะโชะฉันก็เธอต้องเป็นนักแสดงให้บันนี่อะจ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะมาสิมา สิ โอ้ไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าฉันน่ะจะเป็นผู้กำกับฉันเป็นตากล้อง
บันนี่เป็นผู้กินกลับเลยได้ไหม
เออเออ
อร่อยนะบันนี่ชอบ
ฮะ ไปซื้อกับข้าวร้านลุงก็กินกลับได้แล้วนี่ฉันก็
อันนั้นกินไก่นะ
อ๋อ
ว่าแต่เราจะถ่ายเรื่องอะไรกันนะ
ยังไม่ได้คิดน่ะ
เธอไม่ได้คิดบทเหรอชายเกิลเธอต้องคิดเรื่องก่อนนะหลังจากนั้นเธอต้องคิดบทเธอจะมาถือกล้องสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะไหนบอกเป็นผู้กำกับนะ
เป็นผู้กำกับเป็นตากล้องนะแต่ไม่ได้เป็นคนเขียนบท
เธอจะทำงานทุกอย่าง ไม่ได้ทุกอย่างเธอจะถือกล้องด้วยกำกับไปด้วยไม่ได้เธอต้องมีตากล้อง
ก็ใช้ก็นี่ไง
แล้วใครเป็นผู้กำกับงั้นบันนี่เป็นผู้กำกับแล้วใครแสดง
เออเรามีกันสองคนน่ะ
นี่นี่ทุกคนแสดงแทนบันนี่กับชายเกิลได้ไหม
อ่านั่นสิแสดงกับบันนี่แทนแทนแทนได้เปล่า
เอ้ยไม่ได้ชายเกิลเธอคุยกับใครเนี่ย
เอาคุยกับทุกคนน่ะ
ให้ตายเถอะบันนี่ว่าเราต้อง
นี่บันนี่ กลุ่มเราน่ะ
ยังไง
ต้อง production ระดับพันล้านให้ทุกคนได้เห็นถึงความอลังการงานสร้าง
โอ้ใช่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  จริงด้วยเริ่มเลยไปเดี๋ยวหาเชือกแป๊บหนึ่ง
หาเชือกทำไมอ่ะ
เอามาพัน
โอ้ไม่ใช่พันล้านแบบนั้น
ให้ตายแต่ใช้ก็ไม่ได้ถ้าพันล้านเนี่ยเราต้องไปจ้างช่างกล้อง
โอ้เราจะไปจ้างที่ไหนฉันไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะ
นั่นน่ะสิไปถามลุงดีกว่าเผื่อลุงจะรู้นะ
โอเคโอเคก็ได้เก็บกล้องฉันไปเลยต้องไปหา ตากล้องใช่ไหมเนี่ย
อ่าบันนี่ถ่ายให้ก่อน
อ้าใช่ งั้นไปถามลุงกันเถอะบันนี
<laughs> เย่เย่เย่ได้กินไก่ด้วย
่ เอ๊ะจะว่าไปมุมกล้องตรงนี้ตรงร้านลุงนี่ก็เหมาะจะเป็น location ถ่ายหนังของชายเกิลบันนี่เหมือนกันนั้นเนี่ย โอ้โห work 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 โอ้ถ่ายไปด้วยทำงานไปพร้อมกับการไปกินไก่เธอพร้อมพร้อม
เชิญเชิญเชิญชายเกิล
โอเคโอเค
เชิญเข้ามา
กิน
อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยพบกับ Channel Bunny and Shygal นะครับวันนี้เนี่ยบันนี่จะรับบทเป็นพิธีกรซึ่งจะพาทุกคนไปพบกับคุณลุงผู้เป็นเจ้าของร้านขายไก่ที่โด่งดังที่สุดใน Southside City ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้นัดคุณลุงไว้แล้วนะครับเราจะมาทำการชิมโดยวันนี้เราจะมาแข่งกินจุด้วยการแข่งกินระดับไก่ห้าดาวทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะกินได้จุใจแค่ไหนโดยที่ลุงยังไม่รู้ว่าเราจะมาหลอกกินฟรี <laughs> เป็นไงบล็อกวันนี้ดีไหมชายเกิล
โอ้ยดีมากเลยน่ะ
งั้นเราหลอกลุงเลยดีกว่าเฮ้ย
เอาเลย perfect
ลุงครับวันนี้เนี่ยเราจะทำการถ่ายทำด้วยการที่วันนี้เราจะมาแข่งกินไก่หนึ่งร้อยตัวเรามาดูกันซิว่าบันนี่เนี่ยสามารถจะกินจุได้แค่ไหนนะครับถ้าเกิดเหลือใครก็จะกินต่อถูกต้องไหม
โอ้พวกเธอจะมาโปรโมทร้านให้ฉันเลยเห็นฉันก็ถือกล้องหรือว่าว้าวสุดยอดเลย
ใช่เลยนะสิ
ไม่ใช่แค่ชายเกิลถือกล้องนะบันนี่ก็จะถือกล้องด้วยตอนที่ชายเกิลกินน่ะนี่เห็นไหมบันนี่เอากล้องมาแล้ว
นั่นพวกเธอจะแข่งกินไก่กันกี่ตัวนะ
อ่าหนึ่งร้อยตัวครับคุณลุง
เออเออเออกระอักกระอ่วนเหลือเกิน
อ่ะได้ไหมน่ะ
แล้วพวกเธอจะสลับกันถ่ายเหรอฉันว่าพวกเธอต้องมี production แบบดีๆเจ๋งๆก่อนนะถึงจะถ่ายได้อะนะ
โอ้ใช่เลยก็นี่ไงที่ใช่ที่เราจะมาหาลุงก็เพราะว่าเราจะมาถามเรื่อง production เรื่องกล้องนี่นะ
ใช่แล้วก็เราก็มาหลอกกินไก่ฟรีด้วยหนึ่งร้อยตัวไง
โอเคงั้นอันดับแรกเราต้องถามลุงก่อนว่าลุงรู้
อ่าใช่ลุงรู้จักร้านขายกล้องหรือว่ามีคนที่แบบสามารถจะมาถ่ายให้เราได้ไหมครับ
กล้องหรือเปล่า ใช่เลยลุงใช่ก็ต้องการ production
เอ อเห็นเขาบอกว่า World Corporation ตอนนี้ทำผลิตหุ่นยนต์ เอ ไอ ซึ่งมีกล้องติดตัว ไปไหนมาไหนสะดวกสบายสุดๆให้เช่าด้วยนะฟรีฟรีตอนนี้ลุงได้ยินมาอย่างนั้นนะนะ
โอ้มันเป็นช่วงทดลองใช้หรือเปล่าลุงเลยให้ฟรีน่ะ
ว้าว ว้าว
ใช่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 พวกเธอลองไปดูนะแล้วเดี๋ยวลุงจะเตรียมไก่หนึ่งร้อยชิ้นไว้ให้แล้วมาแข่งกินจุกินจะกินจะจุใจกันไปเลย
ว้าวทีนี้เราก็ได้ทั้งกล้องได้ทั้งคอนเทนต์แล้วก็ได้กินไก่ในทีเดียวมีงานส่งครูด้วย
ว้าว สุดยอดงั้นไปดูกันไป
เย้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราโชคดีมากเลยที่ทางด็อกเตอร์เนี่ยให้เป็นสปอนเซอร์ในการสนับสนุนกล้องแล้วก็ลุงอย่างฉันเนี่ยก็สนับสนุนไก่หนึ่งร้อยตัวให้กับช่อง Bunny and Shygal Eat Traveling and จุมิจิมิใช่ไหม
อ่าใช่เลยค่ะ
ใช่ใช่ช่องเราเจ๋งไหมลุงแต่ว่าพูดอีกรอบจำได้ไหม
ช่องอะไรนะ
เฮ้ย
อ่าขอโทษคัดคัดคัดอาจำไม่ได้แล้วนะเออเอาเอาเป็นว่ากินอย่างเดียวแล้วกันเน้นกินเน้นกิน ซึ่งวันนี้เนี่ย เราเนี่ยจะให้บันนี่กับชายเกิลกินไก่ร้อยตัว ขอรับช่วงต่อเป็นชายเกิลเลยละกัน
ได้เลยค่ะนี่ทุกคนชายเกิลกับบันนี่น่ะจะกินไก่ให้หมดหนึ่งร้อยตัวแข่งกินจุน่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยไหมแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนก่อนจะเริ่มน่ะ
กล้อง ชายเกิล
ใหญ่
เอ๊ะนั่นมันไมค์หรือว่าปืนนะ
ฉันก็ว่าน่าจะไมค์นะนี่เป็นไมค์แล้วก็เป็นแบบที่อัดเสียงแล้วก็หน้ากล้อง
ต้องขอขอบคุณด็อกเตอร์ที่เป็นสปอนเซอร์เรื่องกล้องให้แล้วก็ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มจับเวลาได้เลยเวลาก็จะขึ้นอยู่ตรงขวามือตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนบันนี่เราต้องขอไลค์ด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ขอไลค์ขอแชร์ขอ subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วถ้าทุกคนกดแล้วงั้นเริ่มกันเลย
เริ่มเลยกิน
ยำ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 
ใครกินจุใครกินจุ เยอะสุดจะนะ วันนี้น่าจะกิน
เยอะๆมากกว่าชายเกิล
โอ้โห เราไป ดีมากเลย
ไก่ร้อยตัวมันทำชายเกิล
แน่นมากเลยชายเกิลเลือดมันนี่ต้องหนึ่งพันหกร้อยเด็ดตอนนี้
แล้วชายเกิลให้หกร้อยสี่สิบงั้นแสดงว่าบันนี่กินจุกว่าชายเกิลวันดี
เย้บันนี่กินจุสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
เย่เย่เย่ใช่เลย
ไก่ฟรีแล้วก็อยู่ได้หลายวันแล้วก็มีกล้องด้วย
แล้วก็มีงานส่ง
แล้วก็อ๋อใช่ใช่แล้วต้องขอขอบคุณร้านดินเนอร์ของคุณลุงที่เป็นสปอนเซอร์ไก่หนึ่งร้อยตัวให้เราวันนี้ด้วยนะครับไก่อร่อยมากทุกคนอย่าลืมเข้ามาซื้ออุดหนุนกันนะครับ
ที่ร้านได ดินเนอร์
ใช่ ขอบคุณมากครับลุง
ขอบคุณค่ะลุงไปแล้วนะ
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
นี่ก็ได้คอนเทนต์และนี่ได้คลิปด้วย แล้วก็ camera เดี๋ยวเราก็จะไปถอด memory card ออกจาก cameraman แล้วเราก็จะตัดต่อคลิปให้คุณลุงแล้วเราคราวนี้เราก็จะลง YouTube YouTube ช่อง Bunny and Tiger ไง
ใช่เลยแล้วก็เอาไปส่งครูแค่นี้
เย้
เราก็ได้กับได้
จริงด้วยว่าแต่ memory card อยู่ตรงไหน
ไอ้บันนี่ฉันว่าฉันว่าเรายกกล้องกลับไปที่บ้านก่อนก็ได้
ก็จะได้กดถ่ายไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เออเราไม่ได้กดแฮะ เอ๊ะลุงอาจจะต้องเตรียมไก่หนึ่งร้อยตัวใหม่อีกรอบนะ
ใช่ใช่ใช่เออพอดีฉันก็
ฉันน่าจะเจ๊งแล้วนะบันนี่ชายเกิล
เอ๊ะหรือว่าเราได้ถ่ายเดี๋ยวไปดู memory card ใหม่สิ
เอาไปเช็คอีกรอบไปเช็คอีกรอบ
ไหนลองงัดดูสิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงั้นน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง
เจอไหนไหนไหน
เออฉันว่า ก็ว่าทำไมด็อกเตอร์ถึงให้เรายืมมาฟรี
ๆนั่นน่ะสิฉันว่ามันต้องเป็นแผนของด็อกเตอร์แน่ๆเลย
ๆโดนเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอย่างน้อยก็กินไก่ร้อยตัวนะ
แต่ของฟรีไม่มีในโลกจริงๆ
นะอย่าไปทำแบบบันนี่ชายเกิลนะไปหลอกคนอื่นไม่ดี